สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง ว่าสิมายามหลุมปลาครับ โอ้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม ใส่ปุ๋ยข้าวกำลังแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศคู่ฝนก็มืดมาแล้วครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง เห็นไหมครับ มืดเลย เพื่อมืดขึ้นมาแล้วครับ มันแจ้งกล้องครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา อยู่หน้า หลังให้อาหารเป็ดอาหารไก่ หญ้าให้งัวควายครับ ว่าสิมาเบิ่งหลุมปลาครับพี่น้อง โอ้สิหมานบ่ แต่ยามเว้นพ่อเพิ่นก็ยามไปแล้วล่ะครับ เลิกงานมาว่าสิมาเบิ่ง ยอดผักสะเดางามพี่น้อง กินกับลาบปลาคือแซ่บครับ ไปครับ สิหมานบ่ โอ้ เสียงปลาโดดตึ๊บตับตึ๊บตับอยู่โอ้ย ปลาซิว ใช่ละหมานบ่ล่ะ โอ้ เอามันปลาซิวมันโดดลงทางยังสี่ครับ โอ้ ถือบ่ทันหลายอยู่ ปล่อยไปก่อนครับ พี่น้อง ฝนมา น่าสิโดดอีก เบิ่งปลาคอนมีบ่ ปลาดุกปลาคอ ปลาในหลุม อ้าว ถือสองโตครับพี่น้อง โตบ่ค่อยใหญ่ครับ นี่ ไปลงสระไว้กินนาแรงพี่น้อง นี่โอ้แต่ว่าอ้วนแห้งเลย นี่ อ้วนครับ พี่น้องเห็นไหมครับ มันอ้วนครับ ต้มป่นก็แซ่บพี่น้องนี่รุ่นนี่ เนื้อกำลังหวาน ได้สองโต นาสิทาฝนครับ ฝนมืดขึ้นมาหอนนี้แล้วครับ ผม เสียงฟ้าฮ้องคึมคึมคึมมาหอนนี้แล้ว โอ้ยพุ่น เบิ้ง มามันโดดเขาพุ่นมันโดดพุ่น พุ่นอู้มันโดดเป็นช่วงครับ มันพุ่นเห็นบ่ครับ พุ่นพุ่น มันโดดเขา พุ่นพุ่นมันโดดเขาไว้น้องโอ้ นี่ พุ่นพุ่นอู้โดดเขาหลายพุ่น พุ่น พุ่นมันมาเป็นช่วงครับอู้พุ่นพุ่น พุ่นเออ อุ้ย สุดยอดครับอุ้ยทางพุ่นก็สวบ พุ่นอู้ พุ่นโดดเขากระมังเลยครับพี่น้อง พุ่น พุ่นน่ะอู้ พุ่นน่ะ อู้หลายคักพุ่นน่ะอู้ พี่น้องเดี๋ยวอู้ เบิ้งเบิ้งขยาย พุ่นนะมันโดดเขาพุ่นนะอู้ พอได้มกแล้วพี่น้อง สิพ่อมกแล้ว เบิ้งที่มันมาพุ่นเต็มเลยพุ่นพุ่นมันโดดอู้ พุ่น โดดเขาพี่น้อง <laughs> มันโดดเขาแบบ เอากันง่ายๆเลยครับ บรรยากาศยามแลง ครับพี่น้องเบิ้ง มันโดดลงหลุมแบบง่ายๆเลยครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาครับ ดักปลาซิวง่ายๆเลยครับ พุ่นมันโดดเขาเห็นบ่ครับพุ่นมันโดดเขาพี่น้องเห็นบ่ครับ โอ้พุ่นนะ ฝนก็มืดมาแล้วพี่น้องเห็น อ้อมๆ พุ่นมืดมาแล้วเสียงฟ้าฮ้อง เบิ้ง เป็ดน้อยมาให้กำลังใจครับมายืนเฝ้าเจ้าของอย่างสามตัว ยืนเฝ้าเจ้าของอยู่ พุ่น มานั่งมายืนเฝ้าอยู่ มันโดดเขายัง หลายเลยครับ มันยิ่งเห็นคนมันยิ่งโดดครับพี่น้องเห็นบ่ครับ โดดเขาโดดเขาเอาเขาเอา ปลาค่อก็หมานอยู่สองตัวครับ กลับกล้องก่อน ยืนเฝ้ายังนะพุ่นอาสลอนอยู่ พี่น้อง ฝนก็มืดมาแล้วครับ มืดมาฮอดนี่ล่ะ โอ้ยโดดเขาพุ่นมันหลายแห้งเลยพุ่น โอ้เป็นตาสะออนคัก สิพอหมกแล้วครับผม เบิ่งเวลามันเข่าเวลามันขึ้นพุ่น พุ่นเลย เบิ่งเวลามันขึ้นโอ้มันขึ้นเป็นช่วงเออพุ่น โอ้โอ้ เวลามันมาเป็นจุ่มเป็นฝูงเลย พุ่นพุ่นปลาค่อก็สวบกินอยู่ทางพุ่น เพีย เพีย โอ้พุ่นพุ่น พุ่นทางพุ่นอุ้ยตาสะออนครับ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับผมส่ำนี้ครับพี่น้อง ทักทายบรรยากาศยามแลงครับ บึงปลาซิวโดด ลงกะละมังพี่น้องบ่แม่นโดดลงหลุมครับโดดลงกะละมัง เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับผมครีเอเตอร์สู้ๆไปนำกันครับพี่น้องฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ